สามสอง
สวัสดีครับพบกับรายการพบหมอรามาครับวาไรตี้สาระสุขภาพดีที่จะทำให้คุณสุขภาพดี สอง ชั่วโมงเต็มนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถติดตามรายการพบหมอรามาได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกนะครับก็ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง นะครับหรือว่าจะรับชมผ่าน Facebook Live ก็ได้ครับเข้าไปที่ Facebook ของ Rama Channel นะครับแล้วก็อีกช่องทางครับผ่าน YouTube นะครับก็เข้าไปที่ Rama Channel ที วี นะครับก็จะถ่ายทอดสด Live Stream ให้ดูกันสดพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมโก้ทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชตินะครับแล้วก็อาจารย์แพทย์หญิงอรพิชยาไกรฤทธิ์นะครับภาควิชาอายุรศาสตร์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโก้และสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะแน่นอนค่ะศุกร์แรกค่ะของปีพุทธศักราชใหม่นะคะเราก็ยังเพียบพร้อมไปด้วยสาระสุขภาพเช่นเคยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องของในช่วง Big Story นะคะเรามีอาจารย์ค่ะจากภาค
อืม
จะมาสอนวิธีการทำกายภาพบำบัด
ครับ
สำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก โดยมีแนวคิดที่ว่าแค่ขยับก็เท่ากับเริ่มชีวิตใหม่ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้อย่าลืมนะคะ ช่วงลัดคิวหมอค่ะ มีอาจารย์จากภาควิชาโสตศอนาสิกนะคะ หรือหูคอจมูกนั่นเองค่ะ โทรมาถามได้ทุกโรคทุกเรื่องนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของหูคอแล้วก็จมูกค่ะ
ครับ อืม ครับก่อนที่จะไปติดตามช่วงต่างๆครับวันนี้มาเริ่มต้นในช่วงแรกของเรากับรามาอัปเดตครับ รามาอัปเดตวันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งถ้านับเป็นอายุแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าคุณแม่ที่เป็นคุณยายได้แล้ว
อืมใช
หกสิบสี่ปีเลย
่หกสิบสี่ นี้บางคนมีหลานแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นคุณแม่ที่เป็นคุณยายและคลอดลูกเองด้วยคนจริงๆนะครับแต่ว่าอายุเนี่ยคือรุ่นยาย
คือเป็นคุณแม่จริงๆอืม คือคลอดตอน หกสิบสี่เลยอืม
ใช่นะครับ เธอเนี่ยอุ้มท้องนะครับแล้วก็สามารถที่จะคลอดบุตรชายออกมาได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์หวยป่อนะครับก็คล้ายๆกับ Facebook ที่เราใช้กันในบ้านเรานั่นเองนะครับ เปิดเผยนะครับว่าเนี่ยนะภาพนี้ครับเป็นหญิงชราวัย หกสิบสี่ ปี ซึ่งมีโอกาสเป็นแม่คนอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก่อนหน้านี้เธอสูญเสียลูกเพียงคนเดียวไปนะครับ ซึ่งภาพที่เขาเปิดเผยมานะครับก็เป็นคุณแม่ผมสีขาวนะครับ มองไปทางลูกน้อยด้วยความยินดีนะครับ สร้างความตื้นตันให้กับผู้ที่ได้พบเห็นภาพนี้นะครับ แล้วก็ยกย่องในความกล้าหาญของเธอ แล้วก็มอบคำอวยพรให้เธออย่างล้นหลามเลยนะครับ ด้านคุณหมอเหอเถิงหงนะครับ ผู้ที่ผ่าคลอดให้กับคุณแม่รายนี้ บอกว่าการให้กำเนิดครั้งนี้นะครับ เป็นการทำเด็กในหลอดแก้วนะครับ เนื่องจากตัวคุณแม่เนี่ยมีอายุมากแล้ว อีกทั้งก่อนหน้านี้ก็เคยสูญเสียลูกมาก่อนแล้ว ทำให้เธอเนี่ยต้องเผชิญกับความกดดันทั้งกายแล้วก็ใจ แต่ทุกครั้งที่เธอมาตรวจก็มักจะมีรอยยิ้มนะครับ มีความอ่อนโยน เธอเป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้าต่อความเปลี่ยนแปลงใดๆระหว่างการตั้งครรภ์ ทั้งนี้การตั้งครรภ์ในสตรีที่อายุมากแล้วนะครับ มักจะมีปัญหาด้านสุขภาพ โดยพวกเขาพบว่าคุณแม่เนี่ยมีเบาหวานนะครับ ตอนสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด จากนั้นสัปดาห์ที่ สามสิบ เนี่ยการตั้งครรภ์ก็พบว่ามีภาวะรกเกาะต่ำ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการตกเลือดแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ก็เลยแนะนำให้คุณแม่รายนี้นะครับ แอดมิด เพื่อดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเธอก็ไว้วางใจแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอก จนกระทั่งอาการเนี่ยดีขึ้น ก็เลยกลับไป อนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้นะครับ และแล้ววันที่ทุกคนเฝ้ารอก็มาถึงนะครับ คุณแม่วัย หกสิบสี่ ปีรายนี้ เข้ารับการผ่าคลอดนะครับ ให้กำเนิดทารกเพศชาย สุขภาพแข็งแรง ท่ามกลางความยินดีของทุกคนนะครับ คุณแม่เองครับก็เหนื่อยจากการผ่าคลอด แต่เธอก็ยังเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของลูกชายนะครับ พร้อมกับกล่าวคำขอบคุณกับคุณหมอนะครับ ในการทำงานอย่างหนักในครั้งนี้ ซึ่งทำให้ทีมคุณหมอเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่คนไข้ที่จะเครียดนะครับ คุณหมอเองก็เครียดมาตลอดเลยนะครับ และพอเห็นว่าทั้งคุณแม่และคุณลูกสุขภาพแข็งแรงดีทั้งคู่ ทุกคนก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ คุณแม่กับคุณลูกคู่นี้นะครับ สามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้เพียงแค่ไม่กี่วันหลังคลอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง การคลอดนั้นนะครับ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นผลมาจากการดูแลอย่างเข้มงวดของผู้เป็นแม่ แล้วก็การที่มีอารมณ์ดีอยู่เสมอนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่านี่ถือว่าเป็นคุณแม่สูงวัยที่สุด เท่าที่คุณหมอเคยทำคลอดให้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคุณแม่ที่สูงวัยที่สุดในประเทศด้วยนะครับ
อืม
อืม แสดงความยินดีด้วย
ต้องบอกว่าเป็น ความเสียสละและความทุ่มเทมากเลยนะคะในวัย
ใช่ครับ
หกสิบสี่ปี
อืม
เพราะว่า ต้องบอกว่าสุขภาพก็จะไม่เหมือนสาวๆที่ตั้งครรภ์เนาะอืม
ใช่ ใช่แล้วนะครับ แล้วก็การตั้งครรภ์ของคุณแม่รายนี้ไม่ได้มาด้วยวิธีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือผ่านการทำเขาบอกเป็นเด็กหลอดแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้ว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ย
อืม
วิธีการกระบวนการเป็นอย่างไรบ้างครับ
เด็กหลอดแก้วเนี่ยค่ะก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เราใช้ในการช่วยให้เกิดการปฏิสนธิระหว่างไข่นะคะกับอสุจิที่ภายนอกร่างกาย
ครับ
เพื่อที่จะแก้ไขภาวะการมีบุตรยากนะคะโดยการที่เราจะเอาไข่เนี่ยค่ะออกมาจากคุณแม่นะคะแล้วก็เอาสเปิร์มมาจากคุณพ่อแล้วก็มาผสมกันนะคะภายในภาชนะที่บรรจุสาร
อืม อืม ครับ
นะคะที่จะคีปให้ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เมื่อปฏิสนธิเสร็จนะคะเราก็จะเอาไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วเนี่ยค่ะหรือที่เราเรียกว่าตัวอ่อนเนี่ยนะคะใส่กลับเข้าไปในมดลูกของผู้หญิงนะคะเพื่อให้การตั้งครรภ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเด็กหลอดแก้วเนี่ยก็คือเราต้องเอาไข่กับสเปิร์มเนี่ยค่ะมาผสมกันในหลอดแก้วนั่นเองค่ะเราก็เลยเรียกว่าเด็กหลอดแก้วนะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม ครับ ในหลอดแก้วอืม ครับ
ถือว่าเป็นการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายมนุษย์นะคะ
อืม อืม อา ครับ
เป็นวิธีที่นำมาใช้เยอะขึ้นในปัจจุบันนะคะ
อืม ครับ แล้วใครบ้างครับที่เหมาะกับการทำเด็กหลอดแก้วแบบนี้ครับ
ค่ะ วิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะใช้ในกรณีที่คุณผู้หญิงเนี่ยค่ะมีปัญหาเช่นท่อนำไข่อุดตัน
ครับ
นะคะหรือท่อนำไข่ถูกทำลายก็คือไข่เนี่ยไม่สามารถผ่านเข้ามาผสมทางท่อนำไข่แล้วผ่านเข้ามาในโพรงมดลูกได้นะคะอันที่สองเนี่ยคือในกรณีที่ฝ่ายชายมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเชื้ออสุจิ
อืม อืม ครับ อืม อื
นะคะ
ม
เช่นมีจำนวนอสุจิน้อยหรืออสุจิเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยดี
อืม ครับ อืม
ก็เอามาให้อยู่ใกล้ๆกันจะได้เจอกันง่ายขึ้นอ่าแล้วก็เอาตัวอ่อนใส่กลับเข้าไป
อา ครับ <chuckles> ครับ
นะคะรวมไปถึงคู่สมรสที่เราไม่แน่ใจว่าสาเหตุของการมีบุตรยากคืออะไร
อืม
และได้พยายามมีบุตรในวิธีอื่นแล้วเนี่ยมามากกว่าสามปี
ครับ
นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือสำหรับคู่สมรสนะนะคะที่ใช้วิธีกระตุ้นการตกไข่
อืม
และการผสมเทียมโดยการฉีดอสุจิเข้าไปในโพรงมดลูกโดยตรงแล้วเนี่ยค่ะแต่ยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้
ครับ
ก็คือต้องดึงทั้งสองอย่างนี้มาผสมกันข้างนอก
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ตะกี้อาจารย์พิชได้อธิบายคร่าวๆแล้วว่าเป็นการนำเอาไข่กับอสุจิมาผสมกันข้างนอกในหลอดแก้ว
อืม
แต่กระบวนการตั้งแต่เริ่มต้น
แต่อยู่ๆเอาออกมาไม่ได้นะอืม
อืม มันมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
ใช่ต้องมีการเลือกเก็บไข่ก่อนนะเราก็จะต้องมีการกระตุ้นนะคะให้ให้ผู้หญิงมีการตกไข่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาอัลตราซาวด์ดูว่า
อืมครับ ครับ อืม
ไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยมันดูสมบูรณ์แล้วหรือยังค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณแม่หลับก่อนเพราะว่าเราต้องเอาเข็มเนี่ยเจาะเข้าไป
ครับ อืม ครับ
นะคะเจาะเข้าไปเพื่อที่จะที่จะดึงเอาไข่ออกมาก็จะเจ็บนิดนึงก็มันก็ให้คุณแม่หลับพอเอาไข่ออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเอามาผสมกันกับอสุจิ
เอาไข่ออกมาอืม ครับ อืม ครับ
อ่ะพอผสมกันเรียบร้อยเราก็จะต้องเอาตัวอ่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อ ไม่ได้เอามาใส่กลับเลยนะ ต้องเอามาเลี้ยงก่อน
ครับ
อา เอามาเลี้ยงให้มันหน้าตาแบบมีหลายเซลล์นิดนึงอาเริ่มแบ่งตัวนิดหน่อยนะคะ
อืม ครับ
สักประมาณ สอง วันนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างจังก็จะย้ายเข้ามาฉีดกลับเข้ามาใส่ในโพรงมดลูก
ครับ
เพื่อให้ เอ่อ โพรงมดลูกเพื่อให้ไปฝังอยู่ในโพรงมดลูก
อืม อืม
แล้วก็โตมาเป็นเด็ก
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยก็คือคุณแม่เองเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมมดลูกให้พร้อม
อืม
สำหรับการฝังตัวด้วย
ด้วยครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจารย์พีทฟังข่าวนี้แล้วสนใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าปกติ
อืม
หกสิบสี่อายุ
ใช
หกสิบ่สี่ ไม่มีฮอร์โมนแล้วนะ เราเข้าระยะหมดประจำเดือนแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้น
ครับ
คุณหมอเนี่ยก็ต้องมีการเก่ง ต้องเก่งมาก
อืม
คือต้องมีการปรับเรื่องของระดับฮอร์โมนของคุณแม่เนี่ยให้พร้อมกับการผสมแล้วก็เอาไข่กลับมาฝังใหม่
ครับ ครับ
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคุณแม่ที่อายุไม่เยอะนะคะ ขบวนการทำเด็กหลอดแก้วทั้งหมดนี้จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ
อืมครับ
ถึงจะสมบูรณ์นะคะ
ครับ
โดยที่หลังจากที่เราย้ายตัวอ่อนกลับเข้ามาในมดลูกเนี่ย คุณหมอต้องนัดกลับมาดูนะ
ครับ
ประมาณ สอง สัปดาห์หลังจากนั้นว่าฝังหรือเปล่า
ครับ ครับ
คือบางทีเราใส่กลับเข้าไปแล้ว คุณตัวอ่อนบอกไม่เอาไม่ไม่อยากฝังอืม
อืม ไม่ติด
ไม่ติด
อืม
ก็ฝ่อสลายไปก็มี
ครับ อืม ครับเอ่อ
ค่ะ
ผมสงสัยนิดหนึ่ง กระบวนการที่เอามาผสมกันข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะกำหนดเพศ หรือว่ากำหนดว่าจะเป็นลูกแฝดอะไรขนาดนั้นได้เลยไหมครับ?
บางคนทำได
ค้รับ
บาง หรือว่าบางคนฝัง อ่า อาจจะผสมติดหลายตัวตัวอ่อนหลายตัว
อืม
แล้วเราก็
ครับ
เผื่อว่าบางตัวหลุด บางตัวไม่ฝัง
อืม
เราใส่เข้าไปบางทีก็มีหลายตัวเหมือนกันแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
ครับ
คุณหมอทางสูตินรีแพทย์เนี่ยจะพยายามไม่ให้
ครับ
ไม่ให้ได้แฝดหลาย ๆ ตัว เพราะว่าถ้าติดหลายตัวเนี่ยจริงๆก็จะมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งครรภ์ด้วย
อืม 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 อา นะครับ
ค่ะ
มาถึงเรื่องของอายุที่เหมาะสมสำหรับเพศหญิงที่จะให้กำเนิดทารกด้วยวิธีนี้นะครับ
อืม อื ม
อืม มีช่วงอายุใดที่เหมาะสมบ้างครับ?
คือโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่าผู้หญิงเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้น
ครับ
โอกาสที่จะตั้งครรภ์
อืม
นะคะ ก็จะน้อยลงเพราะว่าไข่เราเนี่ย
ครับ
ไข่ของเพศหญิงเนี่ยจะตกสม่ำเสมอ จะพัฒนาดีเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในอายุช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี
อืม
อืม ทีนี้ปัจจุบันเด็กอายุยี่สิบถึงยี่สิบสี่
<chuckles> โอ้
ปีทำอะไรคะคุณโก้
เพิ่งจบมหาวิทยาลัย
เรียนหนังสือกำลังต่อโทเลยอืม
เพิ่ง เออบางคนก็เพิ่งเริ่มทำงานยังไม่มีแฟน่เลย
ใช อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยอายุมากขึ้น
อืม
ทีนี้พออายุมากขึ้นเนี่ย รังไข่อวัยวะอื่น ๆ เนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมลง
ครับ
ก็ทำให้โอกาสที่ ที่เรา อ่า จะพบความผิดปกติของตัวไข่เองนะคะ
อืม
หรือว่าโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ยมันก็ยากขึ้น
อืม
ยากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยก็ เอ่อ เราก็ไม่ได้ส่งเสริมเนาะให้มีลูกตั้งแต่อายุ
ครับ
ยี่สิบ นะคะ เพียงแต่ว่าไม่อยากให้กังวลนะคะ
<chuckles> ครับ
เพราะว่านี่เป็นโครงสร้างทางสังคมที่เปลี่ยนไปอยู่แล้ว ก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆมีวิธีอื่นที่ช่วยให้เราสามารถมีบุตรได้ในกรณีที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้จริงๆนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยค่ะ ก็ต้องอย่าลืมด้วยนะการมีลูกหนึ่งคนนี่มี ค่าใช้จ่ายต่างๆตามมาเยอะมากที่จะ
อืมตั้งแต่ฝากครรภ์เลย
ใช
ค่รับ
ดูแลให้เขามีคุณภาพที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ ครับ
ก็ต้องมีการวางแผนสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะบอกว่า
อืม
เอ๊ะ เรามีบุตรยาก เรากลัวเหลือเกินว่าเราจะไม่ตั้งครรภ์ถ้าเราแต่งงานอายุเยอะนะคะ
ครับ อืม ครับ แล้วความเสี่ยงอะครับ
นั้น ใช่ เพราะฉะนั้นความเสี่ยง
ความเสี่ยง
ความเสี่ยงจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
นี้เนื่องจากว่ามันเป็นหัตถการทางการแพทย์เนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะเช่น
ครับ ครับ ครับ
บางคนกระตุ้นแล้วไข่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยฮอร์โมนในเลือดเยอะเกินไปก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้
อืม ครับ
แต่
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยอาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราคิดว่าตัวเราพร้อมแล้ว
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็แต่อายุเยอะสักนิดนึงเนี่ยก็ควรจะปรึกษากับคุณหมอทางด้านสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาซะก่อนนะคะ
ครับ
เพื่อหาแนวทางในการมีลูกนะคะ
อืม
แล้วคุณหมอก็จะมีคำแนะนำในแต่ละกรณีไป
ครับ
เพราะว่าคุณแม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไง
อืม
อืม นี่ไงยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืม เนี่ย หกสิบสี่ ปีท่านนี้
ใช่หกสิบสี่ ปีอย่างเงี้ยถ้า
ครับ
มาปรึกษาตั้งแต่แรกเลย เราวางแผนให้ไข่ตกให้ไข่ฝังตัวดูแลตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยก็ยังสามารถมีบุตรได้ค่ะ
อืม ครับ อานะครับ ก็สำหรับผู้หญิงที่ตอนนี้อาจจะ โอ้โฮ วัยเกิน
อ่ะใช่
ช่วงที่ดีที่สุดแล้ว ยี่สิบยี่สิบสี่ แล้วยังหาคู่ชีวิตไม่ได้เลย
คือก็ไม่ต้องรีบเปล่าอืมใช
ไม่ต้องท้อนะครับ ก็พอ่เจอแล้วเนี่ยนะ ก็ถ้าอยากจะมีบุตรนะครับ ไปปรึกษาคุณหมอก็ ก็จะได้รับคำแนะนำ
ใช่ค่ะ
นะ อะเป็นกำลังใจให้ใช่พร้อมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีบุตรนั่นเอ่งนะครับ
อยากให้พร้อมก่อน อืม ใช ค่ะ
มาติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที ทรี ออยล์ เชื่อว่าคำนี้หลายๆคนคุ้นเคยนะครับ ก็คราวนี้นะครับมีข่าวขึ้นมาเพราะว่ามีสาวรายหนึ่งนะครับนำเอา
ค่ะ
ที ทรี ออยล์ เนี่ยนะครับไปเช็ดบำรุงผิวนะครับ ปรากฏว่าเกิดแพ้อย่างรุนแรงเลยนะครับ
อื ม
เดี๋ยวไปดูอาการของเธอกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จริง
นี่ฮะ
รู้สึกว่าเหมือนกับว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่แพ้ใช่ไหมคะคุณโก่
ใช ครับ
้
คือเธอคนนี้นะครับ เขาก็เอา ที ทรี ออยล์ เนี่ยนะครับ มาหยดนะ ใส่สำลีแล้วก็แปะทิ้งไว้บนหน้าราวกับว่าทำเป็นมาสก์เลยนะครับ
อืม เขาคิดว่ามันเป็นออยล์ไหม
ใช
คิดว่ามัน่เป็นน้ำมันไง
ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ แล้วนี่ก็คือบาดแผลที่เกิดขึ้นหน้าไหม้เลยนะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
โอ้
โอ้ น่าสงสารมากเลย
ใช่แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วก็เนี่ยไปแชร์ แชร์มาจาก Facebook Fanpage หมอยานะครับ เขาก็โพสต์เตือนภัยสาวๆนะครับ ที่กำลังตามเทรนด์มาร์กหน้าด้วยน้ำมันหอมระเหย อาจจะทำให้ผิวหน้าไหม้แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยที่นำมาใช้เนี่ย อาจจะมีความเข้มข้นมากเกินไป มากเกินกว่าที่จะนำมาใช้กับผิวหน้า แล้วก็ให้มันสัมผัสผิวหน้าเป็นเวลานาน การระคายเคืองเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงมากเกินไป เกิดอาการแพ้นะครับ พอผิวหนังไวต่อแสง แล้วก็ไปสัมผัสกับแดดแรงนะครับ ก็ทำให้เกิดหน้าไหม้แบบนี้นะครับ เสียโฉมไปเลย
อืม แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเห็นเนี่ยพอมันมีรอยไหม้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือรอยดำรอยดำบริเวณผิวหน้ามันแทนที่จะเป็นหน้าใสหน้าขาวเนี่ยกลับกลายเป็นรอยด่างด้วยเพราะฉะนั้นการจะใช้อะไรนี่ต้องระวังมากนะคะหน้าของเราบอบบางมาก
อืม ครับ อื ม ใช่ ครับ อืม ใช่ ต้องศึกษาข้อมูล ใช่แล้วนะครับ
อืม
คนเนี้ยเขาบอกว่าใช้ ที ทรี ออยล์ ไอ้ ที ทรี ออยล์ เนี่ยมันคือน้ำมันที่เขาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ เอ่อตัว ที ทรีออยล์
ครับ
เองเนี่ยค่ะมันเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเอ่อในสมัยก่อนเนี่ยเรามันบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ
อืม
ที่มีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็เชื้อรานะคะโดยปกติเนี่ยอ่ายาสมุนไพรทุกตัวเนี่ยคือพอเราบอกว่าเป็นสมุนไพร
ครับ อืม
คนส่วนใหญ่ก็จะแบบอืมไม่น่ามีอันตรายแต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเต็มๆของมันคือยาสมุนไพร
อา อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนส่วนใหญ่ก็ต้องมีผลข้างเคียง
ครับ
ก็อาจจะไม่รุนแรงมากเพียงแต่ว่าถ้าเราเอามาใช้ผิดวิธีค่ะคุณโก้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ
ครับ อืม
เอ่อยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
อ่ะอย่างอาจารย์พีทเนี่ยนะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี
ครับ
ที ทรี ออยล์ นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ลองเทสดูก่อนเพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็เรียบร้อยเลย
อืม เรียบร้อยคือสวยงาม
เปล่าค่ะคันยึบเลย <laughs> แสบเลยค่ะ
<chuckles> โอ้แพ้เออ
ก็ได้ผลต้องยกผลิตภัณฑ์ให้คนอื่นที่เขาไม่แพ้ใช
ครับ อืม
้
อา การเทสต์ว่าเราแพ้นี่คุณจะเทสต์
อาโดยปกติเนี่ยค่ะก็อย่างเช่นในกรณีนี้ก็อาจจะต้องลองป้ายที่ผิวก่อนนะคะโดยที่เรามักจะเลือกผิวบริเวณอ่อนๆเช่นท้องแขนคือคืออย่าไปทาที่หน้า
ยังไงครับครับ ครับ อืม ครับ อืม อย่า อย่า อย่าใจร้อน
อาใช่คือทาแบบเผื่อมันแพ้มันจะได้ซ่อนได้
ได้ของผลิตภัณฑ์มาใหม่ก็ อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าทิ้งไว้ก่อนค่ะสักสิบสองชั่วโมงนะคะแล้วมาดูอีกทีอาการแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นอาการระคายเคือง
ครับ ครับ
จากผิวหนังอักเสบเนี่ยนะคะอาจจะมีผื่นคันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นน้อย
อืม ครับ
ค่ะคือคนส่วนใหญ่ไม่แพ้ถ้าใช้ความเข้มข้นที่เหมาะสม
อืม อืม
อืม
แน่
ทีนี้ปัญหาเนี่ยปัญหาก็คือว่าถ้ามันเป็นน้ำมันของ
ครับ
ที ทรี ออยล์ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยค่ะ
ครับ
มันระคายเคืองผิวอยู่แล้วต่อให้ผิวของเราเนี่ย
อืม อา
จะหนาแค่ไหนก็ตามจะกร้านแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันมีงานวิจัยที่บอกว่ามันระคายเคืองผิวหนังอย่างรุนแรง
จะ <chuckles> อา ครับ อืม
และทำให้เกิดแผลพุพองอย่างในในรูปนี้ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะถ้าเราใช้ปริมาณที่มากเกินไปค่ะคุณโก้มันซึมเข้าไปเนี่ยมันซึมเข้าไปในระบบด้วยของร่างกาย
เนี่ยที่เห็นอยู่ ครับ ครับ หือ ครับ
ในสัตว์ทดลองเนี่ยค่ะเราบอกว่าถ้า ที ทรี ออยล์ มากจนเกินไปเนี่ยนะคะ
อืม
ทำให้มีอาการทางระบบประสาทกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินสั่นเดินลำบากนะคะประสิทธิภาพในความคิดความอ่านของสมองเราเนี่ยก็ลดลงด้วย
โอ้โฮ ครับ อืม โอ้ นี่เป็นภัยที่ เกินกว่าที่เราจะคาดไว้
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คือพอเราเห็นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็รู้สึกว่า
ครับ
โอ๊ย มันแบบ มันบริสุทธิ์เนาะมันจากธรรมชาติ
อา ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในความเข้มข้นสูงเนี่ย
อืม
นอกจากมีผลจากการสัมผัสโดยตรงแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ามันซึมเข้าไปในผิวของเราเข้าไปในระบบเนี่ยก็จะเกิดผลเสียได้ด้วย
อืม ครับ อืม อา นะครับแล้วก็ยังมีกระแสอีกนะครับ
อืม
บอกว่านอกจากมาทาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทานก็ได้เหมือนกัน
อืม เอามารับประทานกินเข้าไปเลย
รับประทานเลย
ก็คุณโก้คิดดูแล้วกัน
ครับ
ขนาดทายังมีผลขนาดนี้ ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็เราพบว่าโดยปกติ ที ทรี ออยล์ ค่ะ ไม่ใช่ของที่รับประทานได้นะคะ
อืม
อาจ อาจจะเห็นว่ามันเป็นพรอดักต์
ครับ
ผสมอยู่ในของบางอย่าง
อา
เช่น ยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปาก
อา อา ๆ ครับ
แต่ว่าคุณโก้ไม่ได้กลืนยาสีฟันลงไปแน่นอนใช่ไหม
อืม ใช่อืม
เราก็บ้วนทิ้งนะคะเราบ้วนทิ้ง
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วมีงานวิจัยเช่นเดียวกันว่าถ้าเรา
ครับ
กินเข้าไปโดยตรงเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดภาวะเป็นพิษต่อร่างกายได้ แม้กระทั่งในปริมาณที่เล็กน้อยเท่านั้น
อืม
อืม โดยที่อาจจะทำให้เกิดอาการสับสน ปวดศีรษะ ปวดท้อง ท้องเสีย อาเจียนได้ นอกจากนี้เนี่ยค่ะ ถ้าทานเข้าไปในปริมาณเยอะมาก
ครับ
จะไปกระตุ้นทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยทำงานผิดปกติ
อืม
รวมไปถึงว่าอาจจะทำให้เกิดอาการประสาทหลอนแล้วก็โคม่าได้เลย
โอ้ อ
งั้นืไม่ใช่ของสำหรับรับประทานแน่นอน
ม อืม
สามารถเอามาใช้ภายนอกได้แต่ว่าต้องอยู่ในระดับความเข้มข้นที่เหมาะสมกับผิว
ครับ อืม
ไม่ได้ใช้น้ำมัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์อย่างนี้แน่นอน
อา นะครับ อยากจะให้ทิ้งท้ายนะครับ
ค่ะ
ฝากถึงเรื่องนี้หน่อยสาว ๆ ที่ชอบดูแล
บำรุงผิวอืม
บำรุงผิวตัวเอง อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการณ์
ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ครับ
oil หรือน้ำมันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ที่ใช้กับผิวหนังเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ก็อยากให้อ่านฉลากสักนิดนึง ก็คืออย่าง
อืม
อย่างมากเนี่ยเราก็ใช้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
เพราะว่ามันผิวหนังเราเนี่ยบอบบางนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ควรเอามาแปะๆเอาไว้ค้างเอาไว้อย่างนี้
อืม
มันยิ่งทำให้น้ำมันเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการแพ้มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะ อย่าลืมค่ะ อ่านฉลากก่อน
อืม
นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยได้คุณภาพ
ครับ
นะคะ ได้รับเครื่องหมายอย หรือมีผลงานวิจัยที่รับรองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจเนี่ย ถือมาถามคุณเภสัชกร
อืม
หรือคุณหมอก่อนจะดีกว่า
ครับอย่าอืม
โดยเฉพาะ คนที่มีผิวแพ้ง่ายอย่างอาจารย์พีทอืม
ใช่ อย่าไปเชื่อคนขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางทีค่นขายของเขาก็อยากจะขาย
ใช
แล้วก็อาจจะพูดข้อมูลไม่หมด
อืม อา ใช่
อืม
ใช่ อย่างเช่นเขาบอกเป็น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันบริสุทธิ์มาก
อา
อย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาไม่ได้บอกเลยว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมี อะผลข้างเคียงแบบนี้
ผลอะไรบ้าง อา นะครับ ก็เป็นข่าวที่ไว้เตือนภัยสำหรับสาว ๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการใช้น้ำมัน ที ทรี ออยล์ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมา Big Story นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการทำกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกครับ เขาบอกว่าแค่ขยับก็เท่ากับเริ่มชีวิตใหม่แล้วนะครับ มาติดตามกันช่วงหน้าครับ